สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะพา FC กับผู้สนใจงานช่าง มาซ่อมรถ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้อ้วนช่างเถอะจะพาFC ไปซ่อมอะไรครับไปดูเลยนะครับ
ครับตัวนี้ตัวหน้าคลัตช์ คอมแอร์ตัวนิสสันซิลฟี่นะครับ เนี่ยแตกหักแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ มาแล้วมันทำให้มันหมุนไม่ได้เลยนะครับ ใช้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ตัวชุดหน้าคลัตช์นี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูก่อนว่ามัน จะยากง่ายขนาดไหนโอเคนะครับ เดี๋ยวถอดมาเลย นี่ครับที่ถอดออกมาแล้วปรากฏว่า มันแตกนะฮะนี่ใช่ไหมครับ แตกออกมาหมดเลย ตัวเนี้ย ใช้ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อตัวนี้มาใส่ใหม่ นะครับเดี๋ยวบางทีหาของเก่ามาใส่ก็ได้ ถ้าลูกปืนมันยังไม่เสียนะครับ โอเคนะครับ ครับนี่ครับ ของ เก่าเหมือนเดิมแล้วครับ พอดีอ้วนไม่ได้เป็นช่างเปลี่ยนแต่อ้วนเป็นช่างซ่อม นะครับก็เลยต้องหาของเก่าที่มันพอจะ ใช้ได้เอามาใช้ไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดมันเสียทั้งสองอันก็ค่อยไปซื้อมา เปลี่ยนใหม่เพราะว่าถ้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยทั้งอันสองอันเนี่ยก็800นะครับอันนี้เราก็ตัวนี้มันเสียหักอย่างเดียว เอาตัวนี้ใช้ไปก่อนนะครับ อ้วนเป็นช่างเปลี่ยนไม่ได้เป็นช่างเปลี่ยนเป็นช่างซ่อม หาของเก่า ที่พอใส่ได้ใส่ไปก่อน โอเคนะครับใส่ได้แล้วเดี๋ยวเราใส่เข้าไปอย่างเก่าเลย ครับ คลิปนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่สายพรมสายพานเข้าไป ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ ปูนปูน